มีคนมาจีบฉันเยอะมากอะประมาณ ประมาณหกคน ไม่ใช่ต่อวันนะหกคนต่อชั่วโมง เนี่ย
ถ้าเจอ ถ้าเจอผู้ชายฝากถามเลยนะ
มีคนมาจีบฉันเยอะมากอะประมาณ ประมาณหกคน ไม่ใช่ต่อวันนะหกคนต่อชั่วโมง เนี่ย
ถ้าเจอ ถ้าเจอผู้ชายฝากถามเลยนะ
มีคนมาจีบฉันเยอะมากอะประมาณ ประมาณหกคน ไม่ใช่ต่อวันนะหกคนต่อชั่วโมง เนี่ย
ถ้าเจอ ถ้าเจอผู้ชายฝากถามเลยนะ
มีคนมาจีบฉันเยอะมากอะประมาณ ประมาณหกคน ไม่ใช่ต่อวันนะหกคนต่อชั่วโมง เนี่ย
ถ้าเจอ ถ้าเจอผู้ชายฝากถามเลยนะ